สวัสดีค่ะ กลับมาเจอเจอกันอีกแล้วนะคะ และตอนนี้เก๋ก็อยู่ที่ศูนย์รถยนต์มือสองโตออโต้คาร์ค่ะ กับช่วงแนะนำรถเข้าใหม่ของเราในวันนี้นะคะ ต้องบอกว่าปกติเนี่ยเราจะมีกูรูมาอยู่คอยแบบแนะนำรถว่าแต่ละจุดมีอะไรยังไงบ้าง ก่อนหน้านี้คือบอกว่ากูรูเราเยอะมากไม่ว่าจะเป็นพี่จอย ซึ่งตอนนี้ไปได้ดิบได้ดีแล้วนะคะ กับการไลฟ์สดไปแล้วทิ้งน้องไปเรียบร้อยแล้วค่ะ หรือว่าจะเป็นกับพี่บอยนะคะ หรือว่าพี่ไก่ต้องต้องบอกว่าวันนี้ทั้งสามท่านติดภารกิจหมดเลย วันนี้เราเลยมีกูรูรับเชิญสุดพิเศษค่ะ ต้องบอกเลยว่าคนนี้นะ มาพร้อมกับเขาเรียกอะไรอ่ะ คือมีความเป็นมืออาชีพนะคะ มีความเชี่ยวชาญในด้านรถไม่แพ้ใครเลยนะคะเอาเป็นว่าวันนี้ค่ะเราขอเรียนเชิญค่ะกับกูรูของเราพี่จ๋าจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณเก๋สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับ
สวัสดีค่ะ นะคะพี่จ๋านี้ถือได้ว่าเป็นเซลล์นะคะ
ครับ
อันดับหนึ่งมือวางอันดับหนึ่งเลยเพราะมีมือข้างเดียวไม่ใช่
อืม ครับ <laughs>
เป็นไงบ้างอันนี้เป็นเทปแรกของพี่จ๋า
ใช่ครับผมผมก็
ตื่นเต้นไหมคะ
ครับตื่นเต้นมากครับ ยิ่งใกล้น้องเก๋นี่โหตื่นเต้นทำอะไรไม่ถูกเลยครับ
ใช่ วันนี้ก็คือเก๋อาจจะให้พี่จ๋ามาช่วยแบบดูรถนิดนึง เพราะว่ารถรถของเราเพิ่งเข้ามาใหม่แบบสดๆร้อนๆนะคะ
ครับผม
เดี๋ยวเราจะมาดูไปพร้อมๆกันว่ารถคันนี้สภาพเป็นยังไงบ้าง และเราต้องมีการเก็บงานเก็บรายละเอียดตรงไหนบ้าง
ครับ ครับได้เลยครับคุณเก๋
พร้อมไหมคะ
ได้ครับพร้อมเลยครับ
พร้อมไหมคะอ่ะคันนี้นะคะเราอยู่กันกับตัว
ครับ
Mitsubishi PAJERO Sport สองจุดสี่ จี ที นะคะ ตัวนี้เป็นตัว Two Wheel Drive
ครับ
รถปี สองพันสิบแปด ได้ข่าวว่าตัวนี้เป็นตัว change แล้วด้วย
ครับผม
change ยังไงบ้างคะพี่จ๋า
ก็คือด้านหน้านะครับ มันจะมีปรับปรับเปลี่ยนโฉมฮะก็
อ่า ค่ะ
จะมีอย่างที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็ที่เราจะเห็นก็คือตัวนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวฉีดน้ำฝนไฟหน้าฮะ เวลาไฟหน้าเนี่ยเกิดการขุ่นมัวหรือว่าปาเจโร่ซึ่งเป็นรถลุยอยู่แล้ว
อ๋อ ค่ะ
ก็มีโอกาสที่ว่าจะไปขับลุยอะไรพวกนี้ทำให้ฝุ่นละออง
อืม
หรือว่าสิ่งสกปรกมาติดอยู่ตรงไฟด้านหน้า ตัวนี้จะทำหน้าที่ฉีดชะล้างนะครับ
ค่ะ
ให้ไฟด้านหน้าเนี่ยเกิดการส่องสว่างได้ตามปกติครับผม
เพราะว่าปกติถ้าเกิดว่าเราไม่ค่อยได้ทำความสะอาดรถอะคือนานๆทีก็ทำความสะอาดอยู่แล้ว เจอฝุ่นเกาะเข้าไปแล้วมันจะล้างออกได้ยาก
ครับ อ่า ใช่เลยครับคุณเก๋
ตัวนี้ก็คือเพิ่มเข้ามานะคะจากรุ่นก่อนหน้านี้นั่นเองนะคะแล้วก็มีการปรับโฉมเล็กๆน้อยๆด้วย
ใช่ครับผม ใช่ครับผมอันนี้คือด้านหน้าเขา ใช่ครับผม
แล้วก็ได้ข่าวว่าตัวล้อ
ตัวล้อก็ยิงปรับเปลี่ยนลาย
เฮ้ย
นะปรับเปลี่ยนลายก็เมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นอีกลายหนึ่ง ตัวนี้ก็จะเป็นลายเอ่อหกเอ่อแปดซี่แล้วก็เป็นหน้าเงาร่องดำนะฮะแบบนี้เลย
ค่ะ เป็นสี two-tone ดูสปอร์ตขึ้นเนาะแล้วก็ดูดุดันขึ้นด้วยนะคะ
ใช่ครับผมทำ ครับผม
สวยมาก อันนี้โดยรวมด้านหน้าเป็นยังไงบ้างคะ
ด้านหน้าก็อย่าง
ด้านหน้าหนูเนี่ยค่ะเอาไม่ใช่
โอ้โหด้านหน้าคุณเก๋ไม่ไม่ต้องพูดถึงครับ อันนี้
ด้านหน้ารถด้านหน้ารถ
ดีอยู่แล้ว ด้านหน้ารถเอ่อที่ละที่อันนี้คือรถเข้าใหม่ผมก็เพิ่งเห็นครั้งแรกเหมือนกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้ก็คือดูแล้วก็มีร่องรอยของการใช้งานมาบ้างนะครับก็มีพวก
อืม
สะเก็ดหินเล็กๆน้อยๆนะครับ
ชัดๆนะคะ หนูเตือนแบบกูรูเราหลายท่านเลยชอบพูดคำว่าหินไม่ค่อยชัด
สะเก็ดหินครับสะเก็ดหินสะเก็ดหินนะครับ
อ๋อโอเคค่ะสะเก็ดหินนะคะ
ครับผม จริงๆเนี่ยบางทีเราก็จะให้ลูกค้าดูสภาพนี้แหละฮะหรือบางคนก็อยากจะให้เก็บเพราะว่า ลูกค้าบางคน
อือหือ
เขาชอบสีเดิม
ค่ะ
อันนี้คือสีเดิมๆจากโรงงานเป็นสีที่ดีที่สุดของรถยนต์แล้วนะฮะจะบางๆเคาะเนี่ยฮะ
อืม
จะบางๆก้อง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 เนี่ยฮะคือคือมันจะเสียงมันจะกังวาน
สุกยัง อ๋อยังไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> อันนั้นแตงโมพี่ ครับมันเสียงมันจะกังวานบางคนเนี่ยก็จะมองว่าเฮ้ยสะเก็ดหินพวกนี้เนี่ยบางคนเขารับได้
<laughs> ค่ะ อือหือ
นะครับก็จะขอเป็นสีเดิมแต่บางคนเนี่ยก็ก็
อยากได้ความสวยงามอ่าฮะ
อยากได้ความเรียบร้อยเออความสวยงามความเรียบร้อยอยากให้เป็นเหมือนรถใหม่เราก็เก็บงานให้นะฮะ
ค่ะ คือถามว่ามันเป็นรอยหนักไหมไม่แต่ก็คือจะมีการเก็บงานเพื่อความสวยงามมากยิ่งขึ้น
ไม่หนัก ใช่ครับผม
นะคะด้านหน้านะคะดู option กันสักนิดนึงตัวนี้ไฟหน้าจะเป็นรูปแบบโปรเจคเตอร์แล้วก็ไฟ daylight แอล อี ดี วิเข้ามาพร้อมกับเซ็นเซอร์หน้าด้วย
ใช่ครับ
นะคะเซ็นเซอร์หน้าทั้งหมด หก จุด
ครับ
ถือว่าจัดเต็มเลยทีเดียวนะคะเดี๋ยวจะให้พี่สาพาดูเครื่องยนต์กันสักนิดหนึ่งนะคะเดี๋ยวเปิดกระโปรงให้ค่ะ
ได้ครับเปิดเปิดกระโปรงรถนะครับครับผม
ชอบมากเลยเปิดกระโปรง
อ่า
อ่า
โอเคนะครับผมขออนุญาตเปิดกระโปรงนะครับ รถยนต์ก็เหมือนผู้หญิงครับนะฮะถ้าดูแลดีเปิดมาบางเนี่ยอย่างเงี้ยเปิดมาไม่มีกลิ่นโอเคอย่างเงี้ยน่าไปต่อครับเนี่ย
ค่ะ
<laughs> อันนี้ล้อเล่นนะ
อ๋อได้อยู่ได้อยู่ <laughs> ถึงขั้นสะบัดกลิ่นกันเลยทีเดียว
<laughs> บางคนเปิดมาโอ้โหกลิ่นมานี่ผมปิดเลยเดินหนีกลิ่นหมายถึงว่ากลิ่นแบบพวกกลิ่นเครื่องยนต์บางทีถ้ามี
อ่า
รถ ผ่านการจมน้ำน้ำท่วมมาก่อนกลิ่นชื้นมันจะออกอะไรอย่างเงี้ยฮะ
คือเราจะรู้เลยได้กลิ่นเลยอืม
รู้เลยอย่างเงี้ยฮะเปิดมาได้กลิ่นนะฮะอย่างเงี้ยครับถือว่าเป็นห้องเครื่องที่ดีสวยงามนะครับ
ค่ะ อ่ะ
ก็ก็คือว่าห้องเครื่องเนี่ยมันจะแห้งมันจะไม่มีน้ำมันเครื่องเกาะนะครับถ้าถ้าถ้ารถที่เครื่องหลวมหรือว่ามีปัญหาเรื่องเครื่องมาเนี่ย น้ำมันเครื่องเยิ้มฝาซีลเยิ้มเนี่ยซีลฝาวาล์วจะเยิ้มน้ำมันเครื่องจะมาไหลจากพวกตรงนี้แหละฮะ
อื
พวกฝาวาล์วนะฮะ
ม
ถ้าพวกหมายถึงพวกซีลเริ่มมีปัญหาแล้วมีน้ำมันเกาะอะไรพวกนี้ฮะแล้วก็
ค่ะ
พูดถึงเรื่อง body รถนะฮะตัวนี้ถือว่าเป็นรถที่สวย
ค่ะ
ดูดูได้ไม่ยากนะฮะถ้าแบบว่าคนที่แบบว่ามีความชำนาญในเรื่องรถมือสองนะฮะดูรถบ่อยๆเนี่ยจะดูเรื่องของสีนะครับถ้าสีภายในห้องเครื่องเนี่ยมีการทำมาเนี่ย เอ่อเราสันนิษฐานได้เลยว่ามีการชนเพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยสีรถเนี่ยจะทำกันแค่ด้านนอกนะฮะถ้าเกิดทำด้านในมาหมายถึงว่ามีการยุบตัว
อืม ค่ะ
หรือว่าเกิดการกระแทกทำให้ต้องเกิดการเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะการเคาะการดัด
ค่ะ
สุดท้ายแล้วมันก็ต้องทำสีข้างในอีกทีหนึ่ง
อืม
นั่นแหละอ่ะฮะอย่างเงี้ยครับดูได้ด้วยตาเปล่าก็คือสีของห้องเครื่องเป็นสีเดิมๆเล็ก
สภาพเดิมแบบนี้เลยจุดมาร์กจากโรงงาน
อ่าใช่ใช่แต่ว่า เอ่อถ้าคนยังไม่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 เชี่ยวชาญเรื่องการดูสีรถเนี่ยเราดูง่ายๆนะครับอย่างพวกน็อตเนี่ยครับ
นี่
อ่าฮะแน่นอนการการที่รถชนมาเนี่ยทำให้เกิดการกระแทก แน่นอนฝากระโปรงเนี่ยเป็นส่วนที่ได้รับความเสียหายอยู่แล้วนะครับก็ต้องมีการถอดออกมานะครับทำให้ ฝาน็อตตัวนี้เนี่ย นะฮะ ตามมุมเหลี่ยมตัวนี้ฮะ มันจะเกิดการไขเกิดขึ้นทำให้มีรอยบิ่นอย่างนี้ครับคือเดิมๆเลย เดิมๆไม่มีการไขเกิดขึ้นนะครับผมเดิมๆนะฮะ
หัวน็อตไม่เคลื่อนไม่ขยับไม่แตกอ่าสภาพสมบูรณ์เลย
ใช่ ใช่ครับผม ใช่ครับแล้วก็
นะคะ
พวกซีลพวกนี้ก็สำคัญนะครับ
ค่ะ
การที่เราจะดูว่าฝากระโปรงเป็นฝากระโปรงเดิมจากศูนย์จากห้างหรือเปล่าเนี่ยไอตัวซีลนี้เป็นตัวสำคัญนะฮะ
เขาบอกว่าให้ใช้เล็บจิก
ใช่คุณลองใช้เล็บจิกนะฮะถ้าจิกแล้วมันหยุ่นหยุ่นนิดๆเนี่ยไม่แข็งจนเกินไปหรือว่าไม่เละจนเกินไปเนี่ยมันก็คือซีลจากโรงงานเลย
ใช่ไหม ค่ะ กำลังกินอ๋อไม่ใช่
ใช่กำลังกินทุเรียนแล้ว นะฮะเพราะว่าถ้าเกิดว่าตามอู่เนี่ยเวลาเขาซื้อมาเปลี่ยนนะฮะมันจะไม่มีซีลตัวนี้เขาจะมาเดินกันเองโดยใช้ซิลิโคน
<laughs> จากโรงงาน ค่ะ อืม มันก็จะนิ่ม
ซิลิโคนบ้างมันจะนิ่มไปเลยหรือบางทีก็สีโป๊มาทำมันก็จะแข็งใช่อันนี้คือลักษณะที่ดีคือลักษณะของฝาเดิมจากโรงงานนะครับผม
อืม อันนี้ก็แข็งเลย โหสุดยอดข้อมูลแน่นนะคะกูรูของเราวันนี้ไม่ธรรมดานะจ๊ะ
อ่า อ่าครับผมและอีกอย่างหนึ่งเรามาควรดูพวกเอ่อ
ค่ะ
พวกเม็ดอาร์คต่างๆรอยอาร์คต่างๆเวลา การประกอบการประกอบเอ่อ รถยนต์เนี่ยมันจะมีการอาร์คยิงเหล็กให้มันติดกันอย่างเงี้ยฮะ อย่างเงี้ยฮะอันนี้คือเม็ดอาร์คพวกนี้คือจุดสำคัญนะฮะมันต้องเป็นลักษณะ กลมแล้วก็
เท่ากัน
เอ่อ ใช่มันเท่ากันแล้วก็จะไม่มี ลักษณะของสีโป๊ความอ้วนความอ้วนของตัวสีและสีต้องห้ามพ่นมาอันนี้คือเดิมๆทั้งหมดเลย
ค่ะ โอ
นะครับ
้
อ่าฮะแล้วก็สัญลักษณ์พวกนี้ก็สำคัญนะ เนี่ยครับ ฝั่งซ้ายจะเป็นตัว L ตัว L ตัว
อ่าเป็นขาอ่าเป็น R จ้ะ
H เห็นไหมครับส่วนนั้นจะเป็นตัว R ตัว H อ่าถ้าเปลี่ยนมาบางทีไอ้ตัวพวกนี้มันจะไม่อยู่
อ๋อ
มันจะไม่มีครับอันนี้สังเกตได้ง่ายๆนะครับ
อย่างเลขตัวนี้ก็ก็ก็สำคัญเหมือนกัน
ก็สำคัญครับเป็นโค้ดเป็นโค้ดของของศูนย์เขาครับอันนี้ของของศูนย์เขา
ค่ะ สุดยอด
เนี่ยครับก็ถือว่าห้องเครื่องรถคันนี้เนี่ย ปลอดภัยนะครับสวยเป็นรถที่หน้าเดิมอันนี้คุยถึงด้านหน้านะครับที่เราดูก็คือหน้าเขาเดิมนะฮะ
ค่ะ ใช่ จ้ะ แล้วก็ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลด้วยนะคะสองจุดสี่
จ้ะ ครับผม
หรือว่า สองพันสี่ร้อย ซีซี มาพร้อมกับ วี จี Turbo ให้แรงม้าสูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้าเลย
อืมสู
นะคะคือเหมาะกับสายลุยจริงๆนะคะขับขี่
ต้องบอกว่าเครื่องยนต์ของ Pajero เนี่ย สองจุดสี่ ถ้าเทียบกันในรถพวกเอ่อ เอส ยู วี นะฮะ
ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ
ตัวเนี้ย ถือว่าใครที่จะเร่งความเร็วได้แซงตัวเนี้ยถือว่ายากมาก
อืม
ถ้าจะมีก็คือเอ่อเป็น Fortuner เครื่อง สองพันตั้งเครื่อง
Fortuner
สองพันแปด นะถ้าเครื่องสองพันสี่
สองพันแปด
ด้วยกันเนี่ยกินตัวนี้ไม่ลงนะฮะถือว่าเป็นเครื่องที่มีคุณภาพ
จริงๆสุดยอดนะคะ
ประสิทธิภาพดี ครับ
อ่ะเดี๋ยวเราขยับไปดูด้านข้างกันต่อเมื่อกี้อย่างที่บอกว่าล้อนะคะมีการปรับเปลี่ยน
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นลายใหม่ตัวนี้ขนาด สิบแปด ยางปี ยี่สิบเอ็ด ด้วย นะคะ
อ่าไหนนะฮะ
สภาพยางนี่คือต้องบอกว่าเดิมๆนะยังไม่ได้มีการทำความสะอาดใดๆทั้งสิ้นนะคะ
อ่ายางขอบสิบแปดนะฮะใช่ครับยางขอบสิบแปด
แต่ว่าสภาพยางยังดีอยู่นะ
อ่านี่ครับยางปียี่สิบเอ็ด ยังไม่ถึงปีเลยปีหนึ่งอ่ะตีไปแล้ว
ใช่ยังก็คือถือว่าออกไปแล้วคุณยังสามารถใช้งานได้อยู่ปกติ
โอ้ใช้ได้ ต้องมีสองปีปูพื้นครับถ้าอย่างนี้
ค่ะ
สบายสบายเลยอ่าฮะ
ไปค่ะ
ครับ
ปกติเขาจะแบบดึงหรือ
ต้องดึงเหรออ่าได้
ใช่เดี๋ยวดูดิพี่จ๋าเราจะแบบพี่จ๋าแบบฉันต้องดึงเหรอ
ปะมาเดี๋ยวจะดึงโชว์ดึงโชว์เดี๋ยวเราจะดึงโชว์โอเคทีนี้ด้านหน้าเราดูเสร็จแล้วเรามาดูเรื่องของประตูว่ามีชนมีอะไรมาไหมลักษณะดูเหมือนกันนะครับคุณก็เปิดประตูมาแล้วก็ดูซีลก่อนเหมือนกันครับรถรถจะมีซีลทุกอย่างนะครับซีลเป็นการประกบตัวระหว่าง
<laughs> อ่า ค่ะ
ข้างข้างข้างบนกับข้างล่างนะฮะ อย่างประตูเนี่ยจะมีสองชิ้นมีตัวเปลือกกับตัวข้างในพอเขาประกบเสร็จแล้วเขาก็จะซีลตัวนี้ไว้นะฮะไอตัวซีลเราก็มาจิกดูเหมือนเดิมเนี่ยครับจะมีความยืดหยุ่นนะครับอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นประตูเดิมแล้วไม่มีการผ่านการทำสีมาก่อนนะครับผม ถือว่าประตูเดิมแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราดูแล้วประตูเดิมนะฮะแทบจะไม่จำเป็นต้องมาเปิดตัวนี้เลยเพราะว่า ถ้าเกิดว่าถ้ามีการชนด้านข้างมาเนี่ยแน่นอนอันดับแรกคุณต้องโดนประตูก่อนนะฮะกว่าจะมาถึงในนี้ซึ่งค่อนข้างมั่นใจเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าข้างในนี้จะไม่โดนนะฮะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเนี่ยครับ อ่าเม็ดอาร์คยังอยู่กลมเดิมนะครับ มันจะดูเส้นมันจะดูคมชัดนะฮะ เนี่ยครับ เพราะว่าถ้าเกิดมีการเฉี่ยวชนขึ้นมาหรือว่าการกระแทกตรงนี้ขึ้นมาเนี่ย แน่นอนว่าตรงนี้เกิดการยุบตัวทีนี้เนี่ยก็ทางอู่เนี่ยเขาก็จะมีการเคาะเกิดขึ้นแล้วก็มีการโป๊โป๊เนี่ยคืออาจจะทำให้เม็ดอาร์คตรงนี้มันหายไปนะฮะที่เราเห็นว่าเม็ดอาร์คหายไปเพราะเกิดจากการโป๊นั่นเอง
อ่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดในการสังเกต
นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นรถที่สวยสวยเลยครับสวยเลยสวยมาก
ค่ะ ด้านหลังเหมือนกัน
ๆเหมือนกันครับวิธีการดูเหมือนกัน
อ่ะนะคะให้ดูเลยว่าเม็ดอาร์ตแต่ละจุดยังคงสภาพเดิมๆแบบนี้นะคะ หรือจะเป็นน็อตตรงประตูต่างๆนะคะคือสภาพเดิมๆเช่นเดียวกันค่ะ
ครับ
เก๋ก็ใส่รื้อนะคะรื้อให้เรียบร้อยเลยรื้อให้พี่จ๋า
ได้ครับเดี๋ยวผมใส่ให้
<laughs> รื้อให้เรียบร้อยนะคะเอาอย่าอย่าตากล้องคุณอย่าทำลายแขกรับเชิญดิฉันค่ะ
ครับ เนี่ย เหมือนกันครับเนี่ยครับผมก็ดูแล้วก็เดิมครับ ทั้งประตูหน้าและประตูหลังฝั่งฝั่งซ้ายก็คือเดิมทั้งหมดนะฮะ สำคัญนะครับดูเสร็จแล้วควรใส่ให้เรียบร้อยนะครับไม่งั้นเสียงลมจะเข้านะครับและการปิดประตูอาจจะไม่สนิทนะ อ่าโอเค ส่วนฝาท้าย ครับวิธีการดูก็เหมือนคล้ายๆกันนะครับผม ดูที่น็อตนะครับผม ก็ไม่มีการไขนะครับเนี้ยเดิมๆเลย ไม่มีการไขเกิดขึ้นนะครับซีลเป็นซีลเดิมสีไม่มีการทำมานะครับซึ่งหมายความว่ารถคันนี้เนี่ยเป็นรถที่ ไร้ การตำหนิการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อมาอย่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม
อันนี้ถือได้ว่าเป็นรถคันสภาพเกรด A เลย
เกรด A เลยครับผม
นะเพราะว่าทุกที่เราก็จะมีการการันตีอยู่แล้วเนาะมีการลงในสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษรทีเดียวด้วยค่ะ
ครับ ครับผมและการซื้อของฝ่ายรับซื้อนะครับก็จะค่อนข้างเข้มงวดนะครับหนึ่งเลยก็คือเน้นหนักไปเรื่องของ
ค่ะ
body นะครับต้องไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะฮะสองคือเรื่องเครื่องยนต์เรื่องระบบเกียร์ต้องดีต้องแน่นนะฮะสามคือรถต้องโอนได้ตามกฎหมาย
ถูกต้องเฮ้ยแน่นมากแน่นมากนะคะข้างหลังก็จะมีตัวเซ็นเซอร์นะคะ
ครับผม ครับผม
เราก็งงชี้ชี้ชี้อะไร เซ็นเซอร์ หก จุดเหมือนกันนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ
หกจุด
แล้วก็มาพร้อมกับกล้องมองหลังอีกด้วย ไฟท้ายเป็นรูปแบบ แอล อี ดี เช่นเดียวกันค่ะ
ครับ
อ่ะให้ดูกับเม็ดอาร์คฝั่งขวากันบ้างนะคะสภาพเดิมๆเหมือนกันค่ะ
อ่าได้ครับ
ซึ่งมีการถอดให้ดูเรียบร้อยแล้วนะคะสภาพสวยงามแบบนี้เลย
อ่า ครับเหมือนกันครับเหมือนกับฝั่งซ้ายเลยครับวิธีการดูนะครับ
เราให้ดูแบบทุกซอกทุกมุมเลยนะคะ
ครับ
เดี๋ยวจะแบบเอ้ยให้ดูฝั่งซ้ายฝั่งเดียวแล้วฝั่งขวาล่ะแสดงว่าฝั่งขวาแบบมีรับลมคมในหรือเปล่า นี่ให้ดูกันแบบนี้ค่ะ สติกเกอร์จากโรงงานต่างๆนะคะยังคงอยู่สภาพเดิมๆเช่นเดียวกันค่ะ แบบนี้เลย
นี่ครับอ่าดูนี่ก็ได้อย่างนี้ฮะน็อตตรงนี้เห็นไหมฮะมันก็จะมีเหมือนกัน นี่ฮะ ทุกชิ้นส่วนมันก็จะมีน็อตของมันนะครับต้องเดิมๆไม่มีการไขเกิดขึ้นนะครับตัวนี้ก็เดิมๆเลย
เฮ้ยเพิ่งรู้
ว่า
โบกมือทักทายกล้องหน่อยค่ะ กล้องรอบคันคันนี้
อ๋อ นึกว่าเล่นอะไรก็ดูตามด้วยนะ
ไม่ก็จับจับไปเอ๊ะอะไรนะ อ๋อกล้อง
ครับผมก็
คันนี้ก็จะมานอกจากเซ็นเซอร์หน้า หก หลัง หก แล้ว คันนี้ได้กล้อง
อ่า
สามร้อยหกสิบ องศา หรือว่ากล้องรอบคันอีกด้วยนั่นเองนะคะแล้วนี่ก็คือรอบๆตัวรถนะคะ
ครับผม
เดี๋ยวเราจะไปดูด้านในตัวรถกันต่อเลยว่าสภาพจะเป็นอย่างไรและมีออปชั่นอะไรบ้าง ไปดูด้านในกันเลยค่ะ และตอนนี้เราเข้ามาอยู่ด้านในตัวรถเรียบร้อยแล้วกว้างมากเลยนะ
กว้างครับกว้างถือว่ากว้างครับเพราะว่า
จริงๆ คือแบบดูสบายมาก
อย่างผมเนี่ยคือไปไปนั่งหลายๆรุ่นหลายๆคันอย่างเงี้ยฮะผมไม่สามารถนั่งชันเข่าแล้วก็ผมทำนั่งแบบสไตล์นี้ได้ฮะเพราะว่าตัวผมเองก็สูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกเนาะน้ำหนักก็ประมาณแปดสิบกว่าก็ถือว่าเป็นคนรูปร่างค่อนข้างใหญ่อ้วนท้วมประมาณนั้น
ค่ะ อืม คนท้วมสมบูรณ์ <laughs> ค่ะ
อ่าสมบูรณ์ดีนะครับก็ถือว่านั่งได้สบายแล้วก็ด้านหลังเนี่ย สิ่งอำนวยความสะดวกก็ค่อนข้างโอเคนะก็ว่าจะเป็นที่ชาร์จแบตนะมีอะแดปเตอร์สอง สองรูเลยนะครับแล้วก็ตัว power outlet มีอีกตัวหนึ่งก็นั่งไปด้วยชาร์จโทรศัพท์เล่นเกมไปได้นะครับแล้วก็มีเนี่ยฮะ จอ
จอมอนิเตอร์โอ้ย
นะครับ ใช่ก็เชื่อมต่อเป็น ดี วี ดี ได้อะไรได้เชื่อมต่อกันแล้วใส่แผ่นตรงนี้ต่างหากได้ด้วยนะครับก็ถือว่าค่อนข้างดีครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็สามารถมีปรับแอร์จากตรงนี้ได้เลยนะฮะโดยที่ไม่ต้องไปยุ่งกับให้คนขับอ่าใช่ไม่ต้องยุ่งกับด้านหน้าก็ถือว่า
ด้านหน้าใช่ไหม
อำนวยความสะดวกค่อนข้างครบครันแล้วก็นั่งสบาย
เราที่วางแก้วมีไหมคะตัวนี้
ที่วางแก้วตัวนี้มีนี่
นี่
นี่ครับ แรงไปปะ
รุนแรงมาก
รุนแรงไปเนาะ
กดอะไรน้องหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ครับนี่ครับก็แค่เปิดมาตรงนี้เนาะ
อ่า
แล้วก็กดอีกทีหนึ่งนะฮะสไลด์ออกมานี่
ก็จะเป็นที่วางแก้วแบบนี้เป็นที่วางแขนได้ด้วย
แบบนี้เป็นที่วางแก้วใช่ เป็นที่วางแขนก็ได้เนี่ยฮะ
เลิศนะคะสมกับเป็นรถนั่นเองมาส่งนะคะ
จ้ะ
อันนี้คือแบบด้านหลังถือว่าจัดเต็มนะมาดูด้านหน้าทุกคนค่ะด้านหน้าจัดเต็มไม่แพ้กันนะคะเบาะด้านหน้าคู่หน้าเนี่ยเขาจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะคะไม่มีรอยขาดนะคะสภาพเบาะคือเป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้เลยค่ะพวงมาลัยนี่จัดเต็มไม่แพ้กันค่ะเป็นตัว multifunction ปรับ volume ปรับโหมดต่างๆได้นะคะแล้วก็จะมีตัว Adaptive Cruise Control นะคะกะระยะกับรถคันหน้าได้นะคะแล้วก็มีตัวควบคุมความเร็วอัตโนมัติต่างๆแล้วก็มีตัว Paddle Shift ด้วยจัดเต็มค่ะด้านซ้ายเอ้าหน้าจอ error ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ครับยังไม่ใส่ memory card เข้าไปครับผม
<laughs> คือบางคนตกใจทำไมมันขึ้นจอดำแบบนี้ คือต้องบอกว่าตัวนี้รองรับแผนที่นะคะ หรือว่าระบบนำทางซึ่งเราก็จะมีการเก็บตัวเมมเอาไว้เพื่อป้องกันการสูญหายนะคะต่างๆ แล้วก็นี่ค่ะ ช่องใส่เมมจะอยู่ด้านหลังแบบนี้นะคะ ใส่รองรับแผ่นดิส ดี วี ดี เล่น audio radio ต่างๆ ได้แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ยังสามารถเชื่อมต่อกับจอมอนิเตอร์ด้านหลังได้ด้วย แอร์ด้านหน้าจะเป็นแบบ dual zone แยกอิสระซ้ายขวาปรับระดับอุณหภูมิความแรงของลมต่างๆ ได้ และตรงนี้ถือว่านะคะก็จะเป็นปุ่มควบคุมมันไส้ปิดลมข้างหลัง
อืม
<laughs> นี่เป็นปุ่มควบคุมนะคะ ในเรื่องของแอร์ด้านหลังโซนด้านหลังแล้วก็จะมีนี่ค่ะ แจ้งสัญญาณมุมอับนะคะ ด้านขวามือนะคะ จะแจ้งเตือนที่กระจก แบบนี้เลยแล้วสิ่งที่ชอบคันนี้คืออะไรรู้ไหมคะ นอกจากแอร์จะเป็นแบบ dual dual zone แล้วเนี่ยเขายังมีกับตัวฟอกอากาศด้วย เหมาะกับช่วงปัจจุบันแบบนี้ที่แบบเนาะสภาพอากาศต่างๆ
อืมครับ
ซึ่งไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ทั้งฝุ่นพี
อ๋อตัว
เอ็ม
อันนี้ฮานาโนอันนี้เหรอ
ใช่ค่ะ เป็นตัว nanoe ค่ะ ตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการฟอกอากาศภายในรถของคุณให้บริสุทธิ์มากยิ่งขึ้นนั่นเอง
ครับ
ลดกลิ่นไม่พึงประสงค์ต่างๆเนี่ยค่ะแบบนี้เลยค่ะ เกียร์ออโต้เบรกมือไฟฟ้าที่วางกองวางแก้วต่างๆ ช่องใส่ของแบบนี้สภาพโดยรวมนี่ถือว่าสมบูรณ์มากนะสวยมากเลยอะ นี่แบบนี้ช่องใส่เอกสารเดี๋ยวไม่เชื่อ <laughs> ว่าช่องใส่เอกสารเต็มเลยค่ะ เอียดเลยค่ะนะคะถือว่าโอเคเลย โดยรวมภายในพี่จ๋าจากที่เห็นโดยรวมสภาพให้กี่ให้กี่เปอร์เซ็นต์ดี ให้กี่คะแนนดี เต็มสิบเอาแบบตรงๆเลย
ถ้า
เพราะว่ามันเป็นสภาพเดิมๆ
ถ้าเต็มสิบผมผมให้สักแปดนะ
ค่ะ แปด
แปดถึงเก้านะเพราะว่า เท่าที่ดูเนี่ยรถอเนกประสงค์ก็จริงแต่ว่าผมดูแล้ว เบาะอันดับแรกคุยเรื่องเบาะก่อน
ค่ะ
เบาะเนี่ยแถวแถวที่ผมนั่งเนี่ยลายหนังลายหนังนะฮะลายหนังมันยังชัดเลยยิ่งแถวหลังเนี่ยคือเหมือนแบบใหม่เลยอะแสดงว่าคนขับเนี่ยส่วนใหญ่ขับคนเดียวถ้าเป็นส่วนใหญ่นะฮะ
อืม อืมเน้นการใช้งานด้านหน้า
ใช่ครับผมเบาะแถวสองกับแถวสามเนี่ยเรียกว่าแทบไม่ได้นั่งเลย
อ่าฮะ ค่ะ
เบาะรวมถึงเบาะคนนั่งด้านข้างผู้คนขับเออคนขับด้วยครับก็มีการใช้น้อยได้ใช้งานที่น้อยสังเกตได้จากปีกเบาะจะไม่ล้มจะไม่อะไรเลยฮะแล้วก็ลายหนังนี่มันค่อนข้างชัดอะไรนะ
จ้ะ อืมอย่างนี้บินได้ไหมคะมีปีกด้วยบินได้ไหมคะ
<laughs> บินไม่ได้
<laughs> แต่วันหนึ่งพี่จ๋าหันไปตบ
นั่งได้ครับบินไม่ได้ อ่ะฮะ
ค่ะ
ก็ก็ก็ทำให้ดูว่าก็
อืม
คนขับ ส่วนใหญ่จะเป็นคนขับคนเดียวแล้วก็ค่อนข้างใช้รักษาไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยคอนโซลหรือว่าอะไรต่างๆพวกนี้ปุ่มต่างๆพวกนี้
อ่ะ สภาพดีนะ
ใช่สภาพดีถ้าแบบว่าคนที่ใช้ไม่ค่อยรักษาเนี่ยพวกปุ่มพวกนี้มันจะลอก
จริง
ปุ่มจะลอกง่ายอ่ะฮะแล้วก็ตัวหนังสือมันจะไม่ค่อยมีบางทีกดแรงอะไรมั่งอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
แล้วก็แล้วก็พวกพวงมาลัยอย่างเงี้ยไม่ลอกไม่ร่อนอย่างเงี้ยถือว่าผมถือว่าเป็นเป็นภายในลักษณะของการใช้งานที่ค่อนข้างดีรักษารถนะครับเจ้าของเก่าจ้ะ
ค่ะ จริง คือไม่ลอกเพราะว่านะไม่เป็นคราบต่างๆด้วยเพราะว่าด้วยความที่เป็นสีดำ
ใช่ใช่
เวลาเป็นคราบอะไรอย่างของเก๋เอาง่ายๆของเก๋ยกตัวอย่างเลยเครื่องสำอาง คือจะเห็นเป็นคราบชัดมากใช่ค่ะ
ขาวเลยใช่ไหม
อันนี้คือสภาพถือได้ว่าสมบูรณ์นะคะคันนี้และอย่างที่บอกเลยว่าเป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่ที่คุณเห็นเนี่ยตั้งแต่ต้นจนจบนี่คือสภาพเดิมๆหมดเลยรถที่เราเพิ่งได้เข้ามานะคะเพราะอะไรที่เราเอามาให้ดูเลย เราอยากให้คุณได้เห็นค่ะว่ารถของเราเนี่ยสภาพดี ทุกคันได้มาสภาพดีจริง
ครับ
ๆ คือสามารถเอาไปขับใช้งานได้เลยค่ะนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราก็จะมีการเก็บงานเก็บรายละเอียดเพื่อความสวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ
ครับผม
ใครสนใจคันนี้ค่ะ ราคาป้ายแดงหนึ่งล้านสามแสนหนึ่งพันนะคะราคาขายตัวนี้คือบอกเรายังไม่ทราบเพราะเพิ่งเข้ามานะคะ เราจะให้เป็นรหัสสินค้าค่ะคันนี้นะคะ บี จี ไอ ไอ ค่ะนะใครสนใจก็สามารถทัก inbox มาได้เลยที่ศูนย์รถยนต์มือสองโตโต้คาร์ของเรา หรือจะเป็นช่องทางอื่นๆนะคะ
ก็เป็นไลน์นะครับ ก็เป็น ไลน์ แอด
ค่ะ
โตออโต้คาร์
ใช่แล้วนะคะหรือจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ค่ะ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 สี่ เจ็ด ค่ะ แล้วก็ยังมีช่องทางเยอะมากอะ่ะ ไม่ว่าจะเป็น Instagram นะคะหน้าเว็บไซต์ของเราค่ะกับ ดับเบิลยู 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 ดอท โตโต้คาร์ ดอท คอม ใครอยากจะดูแคตตาล็อกรถเพิ่มเติมนะคะรวมไปถึงฝาก
ครับ
YouTube ของเรานิดนึงค่ะคุณคะนะคะกับ โต ออโต้คาร์ Channel เข้าไปแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยก็จะมีการรีวิวรถเข้าใหม่นะคะแล้วก็รถรุ่นอื่นๆที่มีอยู่ในศูนย์รถยนต์ของเรานะคะแล้วก็ TikTok ค่ะกับโต ออโต้คาร์เช่นเดียวกันค่ะ แล้ววันนี้คือต้องบอกเลยว่าขอบคุณพี่จ๋ามากๆนี่ที่เป็นแขกรับเชิญให้ความรู้นะ
ขอบพระคุณเช่นกันครับ
ต้องบอกว่ากูรูแต่ละท่านเนี่ยเขาก็จะมีจุดในเรื่องของการดูรถนะคะที่ส่วนใหญ่จะคล้ายๆกันแต่เขาก็จะมี trick เล็กๆน้อยๆที่ไม่เหมือนกันนะคะสามารถที่จะเข้ามาดูเพื่อเป็นแบบความรู้เพิ่มเติมได้นะคะก็ได้ความรู้เพิ่มจากพี่จ๋าด้วยวันนี้นะคะเอาเป็นว่าวันนี้ค่ะหมดหน้าที่ของเก๋กับพี่จ๋าลงแล้วนะคะไว้เจอกันได้ใหม่คลิปหน้ายังมีรถเข้าใหม่อีกเยอะรอคุณอยู่
ครับ
วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
พอแล้ว